สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube เด้อค่ะเด้อสวัสดีปีใหม่ไทยเด้อคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีวันสงกรานต์ขอให้คุณพ่อคุณแม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์วันครอบครัวเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยพามาตาม แนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้พอ เอฟ ซี โทรมาถามหาแนวทางหนูน้อยก็เลยบอกว่าแนวทางลาวพัฒนาหยุดเด้อพ่อ เอามื้อนี้หนูน้อยสิลงให้พ่อแม่พี่น้องเก็บเกี่ยวข้อมูลกัน ต่อเลยเนาะค่ะเนาะเก็บเกี่ยวข้อมูลถ้ามื้อวันที่สิบแปดเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคลิปนี้หนูน้อย ขออนุญาตมาบอกบุญพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่อยากจะร่วม เป็นเจ้าภาพนำกันเนาะค่ะเนาะสร้างองค์พญานาคเจ็ดเศียร ทอดถวายณสำนักสงฆ์สามัคคีธรรม บ้านทุ่งสวรรค์หมู่ที่สิบสามตำบลท่าศิลาอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนคร วันที่สิบสี่ ถึงสิบห้าเมษาเมื่อวันที่สิบห้าหนูน้อยสิไปถวายซองด้วยตัวเองเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะเนาะสร้างองค์พญานาคเจ็ดเศียร ติดต่อแอดมินหนูน้อยหลังไมค์เด้อท่านผู้ชม แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะติดต่อร่วมทำบุญเด้อค่ะเด้อแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะติดต่อทำบุญรวมทำบุญเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้หนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามต่อลาวพัฒนาปู่สังขะเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะท่านผู้ชมลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ตายแล้วท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาหนูน้อยหงายหลังทวนบัตรเดียวเด้อค่ะเด้อหนูน้อยรูดหกท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมร่วมเลขเด่นหาสูตรหนูน้อย จับคู่กันได้ อยู่ท่านผู้ชมสองตัวมาหนึ่งตัวจังใดคือกอดข้อกันมาล่ะท่านผู้ชม ลอยมาอีกแล้วท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขอโทษพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อบ่คิดว่าสองศูนย์สีมาท่านผู้ชมเห็นว่าท่านผู้ชมหนูน้อยบ่จับคู่กันให้ สองศูนย์ เลขออกตัวใดท่านผู้ชมศูนย์หนึ่งหนึ่ง เลขติดเข้าไปที่เด่นหนึ่งสูตรนี้ท่านผู้ชมหลุดจังใดจังหลุด สูตร สอง สูตรสองเด่นสองตัวสูตรสอง รวมหาสูตรนี่ผ่านสี่สูตร เด่นเดินดีหลุดท่านผู้ชม ท่านผู้ชมศูนย์ชนกันมาอีหลีชนสามตัว จังใดล่ะท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมงวดวันที่สิบแปดตามต่อนะคะเนาะลาวพัฒนาหยุดเด้อค่ะเด้อ หนาวท่านผู้ชมมือแข็ง ฝนตกเด้ท่านผู้ชมเลขลับ พี เอฟ ซี บางงวดแหลกหลุดเด้อค่ะเด้อ หลักร้อยท่านผู้ชมหลักร้อย หลุด หลุดทุกหลักนะคะ เลขลับสามหางท่านผู้ชมหลุดคือกันท่านผู้ชม เลขลับสามหางหลุด หลุดทั้งเลขเด่นแล้วก็จับคู่นะคะเนาะ มือแข็งท่านผู้ชมอากาศเย็น เมื่อเสาร์นี่ฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกท่านผู้ชม ของพ่อจ้อยเข่าเด้อค่ะเด้อของพ่อจ้อย เจาะแตกนะคะศูนย์สองสองศูนย์ งวดที่ผ่านมาหลุดหลายสำนักท่านผู้ชมเข่าสองสำนัก แอดกาแฟดำ ของแอดกาแฟดำหลุดเด้อค่ะเด้อ เจาะก็หลุดเด่น ก็หลุดนะคะ พอเสียงเงิดท่านผู้ชมพอเสียงเงิดเลขเด่นเพิ่นเขาดีอยู่เด้อค่ะเด้อพอเสียงเงิดเข้าไปที่เด่นหนึ่ง เด่นศูนย์เด้อท่านผู้ชม เข้าไปที่เด่นศูนย์นะคะ แม่นางแม่นางเข่าบอท่านผู้ชมแม่นางเข้าตรงไหน แม่นางเข้าไปที่เด่นสอง เจาะบอแตกเด้อท่านผู้ชมเจาะไม่แตกนะคะ ปู่สังขะ ปู่สังขะ บ่หลุดดิท่านผู้ชม ปู่สังขะเข่าเหล็กวิน เจาะบ่แตกเหล็กเด่นหลุด เลขเด่นหลุดเข่าเลขวินท่านผู้ชม เข้าเลขวินนะคะ พอ เอฟ ซี ทางอุบลโทรหาท่านผู้ชม พอ เอฟ ซี ทางอุบล แท่งหกศูนย์ทางอุบลเพิ่นออกศูนย์หกเพิ่นบ่ได้กลับเพิ่นเสียดายแฮงท่านผู้ชม ทางหนูหน่อยเอา เอาศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองศูนย์เนาะค่ะเนาะทางอุบลบัดเอาทางหน้าท่านผู้ชม ของปู่สังขะบ่หลุดเด้อค่ะเด้อคลิปนี้หนูน้อยพาตามตัวท่านผู้ชม พ่อกมสิบ ของพ่อกมสิบเลขเด่น เข้านะคะหนึ่งกับสองตัวเน้นเจาะเลยท่านผู้ชมกันเบิ้ล พ่อกมสิบเข้านะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับ ท่านใดถือยินดีนำเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยตายเด้อท่านผู้ชมหงายหลังทวนบัดเดียวรูดหก หนูน้อยรูดหกแล้วกลับไปดินเจาะของแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามหนูน้อยหงายหลังทวนบัดเดียวท่านผู้ชม เอาจังใดกับสูตรตัวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะเลขเด่นปู่สังขะแล้วก็เลขวินเลขวินก่อนเด้อค่ะเด้อ เลขวินนะคะ สองหนึ่ง สอง สามสี่ มีห้าตัวท่านผู้ชมเท่ากับว่ามีสี่ตัวเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยถามปู่แล้วว่าปู่เลขสองมันอ่ามันซ้ำกันปู่ว่า เขียนลงไปเลย หนูน้อยก็เลยเขียนลงมาเลยท่านผู้ชมถ้าบ่เขียนสองลงมันสิได้สี่ตัวก็คือสองหนึ่งสามสี่จังสี่เด้อค่ะเด้อบัดที่นี่ปู่ให้มาหมดเลยท่านผู้ชม ปู่เฮ็ดได้แบบนี้สองหนึ่งสองสามสี่ถ้าเทื่อมันมาเบิ่นไหมท่านผู้ชมเฮาก็จับใส่เลยเด้อค่ะเด้อสองสอง จังสั่นเด้อค่ะเด้อ ต่อมาเลขเด่นนะคะ เลขเด่น หนึ่งสองสาม จับคู่นะคะหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ พ่อแม่พี่น้องเอาไปแท่งรัฐบาลไทยก่อนกระไดเด้อค่ะเด้อเห็นบ่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา รัฐบาลไทยออกลาว ของปูเจ็ดแปดแปดเจ็ด ปูว่าเอาไปแท่งรัฐบาลไทย ก่อนก็ได้เพราะว่าลาวพัฒนาออกงวดวันที่สิบแปด สองสอง สองสาม สองสี่ สามสอง สามสาม สามสี่ ท่านผู้ชมท่านใดที่ ที่ยังรอเลขลาวพัฒนาพอสังไฟเด้อค่ะเด้อเขากลุ่มฐานโหลดท่านผู้ชม ของพอกับพึ่งพึ่งรุดไปงวดเดียว ตามพอเบิงท่านผู้ชมพอเขาดีอยู่เด้ พอทักไลน์มาหาหนูหน่อย พอว่าพอสิบ่มาคอมเมนต์แล้วเด้อท่านผู้ชมให้พ่อแม่ เอฟ ซี เข้ากลุ่ม แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะผู้ใดสิเข้ากลุ่มเด้อท่านผู้ชมเข้ากลุ่มรอเด้อค่ะเด้อพอสั่งไปเพิ่นบ่มาคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วเด้อค่ะเด้อพ่อบอกว่าถ้าใครอยากได้ก็เข้ากลุ่มพ่อก็บอกอยู่ว่าเลขสิเบิ่นท่านผู้ชมก็มีแม่ เอฟ ซี ได้นำอยู่ดิสุขของเพิ่นเนาะค่ะเนาะของปู่สังขางวดที่ผ่านมาเขาวินเด้อท่านผู้ชมเอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะนะคะ เลขวินสองหนึ่งสองสามสี่เลขเด่นหนึ่งสองสามนะคะ จับคู่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่สองสองสองสามสองสี่สามสองสามสามและสามสี่สามตัวหนึ่งสามสี่สองสองสี่นะคะท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าภาพ สร้างองค์พญานาคเจ็ดเศียร ทอดถวายณสำนักสงฆ์สามัคคีธรรมบ้านทุ่งสวรรค์หมู่ที่สิบสามตำบลคำตำบลท่าศิลาอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครหนูหน่อยนำถวายวันที่สิบห้าเมษายนมืออื่นเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพ แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code หรือ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ติดต่อแอดมินหนูหน่อยหลังไมค์เด้อค่ะเด้อเอาคลิปนี้หนูหน่อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ